เรดบูลเรซซิ่งทีมแชมป์โลกในศึกรถสูตรหนึ่ง เปิดเกมยื่นข้อเสนอสัญญาหลายปี หวังดึงตัวอเล็กซานเดอร์ อัลบอน นักขับชาวไทยกลับสู่ทีมเพื่อลุยศึก formula 1 นับตั้งแต่ปี 2026 แทนที่เซอร์จิโอ เปเรส จากการรายงานของสื่อมอเตอร์สปอร์ตชื่อดังค่ะ โดยอัลบอนตกเป็นประเด็นอย่างร้อนแรงเกี่ยวกับอนาคตของเขาในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ จากรายงานความเชื่อมโยงกับ Red Bull Racing เพื่อเป็นตัวแทนของเซอร์จิโอ เปเรส เช่นเดียวกับการย้ายสุดช็อกของลูอิส แฮมิลตัน ไปยังเฟอร์รารี่ในปี 2025 ค่ะ ทำให้เก้าอี้ของ Mercedes ว่างลงค่ะ ขณะที่รายงานข่าวลือว่า Red Bull ได้ยื่นข้อเสนอเป็นสัญญาหลายปีกับอัลบอน เพื่อดึงไปร่วมทีมนับตั้งแต่ปี 2025 ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นข่าวที่ไม่ถูกต้องค่ะ ส่วนทาง motorsport.com สื่อมอเตอร์สปอร์ตยักษ์ใหญ่ระบุว่า Red Bull กำลังยื่นข้อเสนอแรกเพื่อเซ็นสัญญากับนักขับชาวไทยวัย 27 ปี ให้กลับไปสู่ทีมให้ได้ค่ะ ซึ่งหากอัลบอนตอบรับข้อเสนอดังกล่าว Red Bull จะสามารถดึงตัวเขากลับไปสู่ทีมเป็นเวลา 3 ปี โดยเริ่มต้นจากปี 2026 ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากสัญญาฉบับปัจจุบันกับวิลเลียมจบลงในปี 2025 ขณะที่ลูอิส แฮมิลตันย้ายสุดช็อกไปเฟอร์รารี่ในปี 2025 ค่ะ ทางเลือกนี้นับเป็นหนทางในการยกระดับอย่างแท้จริงของอัลบอนค่ะ ทั้งในแง่รายได้มหาศาล และการกลับสู่ผลงานระดับท็อปอีกครั้ง แต่ก็ยังคงมีอีกทางเลือกที่อาจเกิดขึ้น หลังจากแฮมิลตันย้ายแบบสุดช็อกไปสู่เฟอร์รารี่นั่นทำให้โควต้าของ Mercedes ว่างลงค่ะ และเชื่อมโยงกับนักขับชาวไทยโดยตรง และเมื่อถูกถามเกี่ยวกับอนาคตของตนเองกับวิลเลียม ซึ่งอัลบอนกล่าวค่ะว่า ผมคงปฏิเสธมัน ถ้าจะบอกว่าไม่มีคำถามหรือการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนั้น หรือการย้ายทีม แต่ความจริงมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของผม แต่ในส่วนของผมจริงๆ แล้วคือการบริหารอนาคตตัวเองที่มากขึ้น และมุ่งเน้นไปที่การขับรถแข่ง จากจุดยืนของผม ผมตื่นเต้นมากที่ได้เห็นว่ารถ FW46 คันนี้พัฒนาไปในทิศทางใด ตอนนี้ผมอยากรู้feeling กับรถแข่งในการทดสอบที่บาห์เรน และการแข่งขัน 4-5 หรือ 6 สนามต่อจากนั้น และสัมผัสถึงความคืบหน้าของตัวรถ ตามที่ผมคาดหวัง ความสนใจของผมทั้งหมดอยู่ที่วิลเลียม และนั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นตัวเอง อัตราความคืบหน้าสำเร็จ ผมก็สำคัญมากเช่นกัน ดังนั้นเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ผมรู้สึกว่าตัวเองเข้าใกล้จุดสูงสุดของตัวเองแล้ว มีการปรับปรุงอยู่เสมอ และก็ยังมีส่วนที่ต้องปรับปรุง แต่โดยทั่วไปแล้ว จากประสบการณ์ของผมในตอนนี้ และศักยภาพที่มี ผมรู้สึกว่าผมสมควรได้ขับรถแข่งที่สามารถขึ้นโพเดียมได้ และต่อสู้เพื่อชัยชนะได้ นั่นเป็นเพียงความซื่อตรงที่มีต่อมุมมองของตัวเอง เหนือสิ่งอื่นใดผมอยากให้ทีมนั้นคือวิลเลียม และนั่นคือสิ่งที่ผมทุ่มเททำงาน และความพยายามทั้งหมดของผม มันชัดเจนมากสำหรับผม โดยเฉพาะเมื่อมองไปยังตลาดนักขับ มันน่าสนใจมากเมื่อหลายทีมต้องการนักขับคนเดียวกันในปี 2025 และ 2026 ซึ่ง Formula One จะเปลี่ยนไปใช้เชสซีและกฎใหม่เกี่ยวกับ Power Unit เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าค่ะ